ครับแนวหนากันแน่นะครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 6 นะครับได้กระทำพิธีประดับเครื่องหมายยศให้แก่กำลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้น ภาษาทหารมันบอกว่าติดยศ
ค่ะ
แต่ติดยศแบบนี้ถือว่าเป็นประวัติเกียรติประวัติศาสตร์สำหรับชีวิตนั่นเอง
อืม
ซึ่งอยู่จัดขึ้นที่อยู่ที่ฐานปฏิบัติการพระล้านย่าวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมในความทุ่มเทเสียสละและความกล้าหาญของกำลังพลทุกนายนับเป็นเกียรติยศสูงสุดที่ได้สร้างประวัติศาสตร์แก่เกียรติยศจารึกความทรงจำว่าทุกหยาดเหงื่อและความเสียสละได้รับการตอบแทนด้วยเกียรติภูมิอันทรงคุณค่าแห่งทหารกล้าและความภาคภูมิใจตลอดไปพร้อมกันนี้ครับมีการมอบเกียรติบัตรให้กับกำลังพลที่เขารับการฝึกและตรวจสอบหน่วยทหารขนาดเล็กระดับกองทัพบกประจำปี 2568 ซึ่งได้รับผลในระดับดีเลิศเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลอีกน้ำครับอันนี้ก็